วันพรุ่งนี้เตรียมพบกับอีเวนต์มินิดาวเด่น ที่จะให้คุณใช้ก๊อบบี้ลับลวง เพื่อคว้าทรัพยากรมาครอบครอง อีเวนต์จะเริ่มในวันพรุ่งนี้ สิบสี่ กันยายน เวลาบ่ายสามโมงตรง ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายน เวลาบ่ายสามโมง มีเวลาให้แลกของรางวัลต่ออีก สอง วัน ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน อีเวนต์นี้จะคล้ายกับอีเวนต์ซูเปอร์ฐานดาวเด่น แต่จะมีเวลาเล่นที่น้อยลง และรางวัลที่ได้จะไม่ใช่แร่ แต่เป็นทรัพยากรเพื่อช่วยเร่งการอัปเกรดของเรานั่นเอง อีเวนต์นี้เล่นได้ตั้งแต่บ้านสิบขึ้นไป เมื่ออีเวนต์เริ่ม คุณจะพบซูเปอร์อ่างอาบน้ำแข็ง อยู่ด้านซ้ายของแผนที่ มันจะผลิตน้ำแข็งก้อนได้สูงสุดวันละ สองร้อย ก้อน อย่าลืมเข้ามากดรับน้ำแข็งก้อนกันนะครับ เมื่อกดที่ซูเปอร์อ่างอาบน้ำแข็งครั้งแรก คุณจะได้รับน้ำแข็งก้อน สองร้อย ก้อน และมีปุ่มรางวัลให้กดเข้าไป เมื่อกดเข้าไปจะพบหน้าต้อนรับพร้อมคำอธิบายอีเวนต์ สามารถอ่านเพื่อทำความเข้าใจได้เลยครับ รางวัลแบ่งเป็นสองสาย สายฟรีอยู่ด้านล่าง สายเติมอยู่ด้านบน รางวัลแรกที่ทุกท่านจะได้รับได้แก่ทหารซูเปอร์ที่มีชื่อว่ากอบบินลับลวง ในอีเวนต์นี้เราสามารถใช้กอบบินลับลวงได้ตลอดเวลา โดยที่ไม่ต้อง boost และกอบบินลับลวงยังใช้เวลาฝึกที่น้อยลงอีกด้วย นอกจากนี้คุณจะใช้ฐานซูเปอร์ได้สูงสุด สาม ตัว คือ หนึ่ง กอบบินลับลวง และอีก สอง ตัวตามที่เราต้องการ เมื่อสะสมน้ำแข็งก้อนครบ สี่ร้อย ก้อน คุณจะได้ boost การฝึก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าคุณเติมบัตรทองคำก็จะรวมเป็น boost การฝึกเร็วขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บ้ามากๆ สายฟรีจะได้รับทองคำ เก้า ล้านเหรียญ น้ำม่วง เก้า ล้านหยด น้ำดำ หนึ่งแสนสองหมื่น หยด และเหรียญซูเปอร์ ห้าร้อยห้าสิบ เหรียญ หากคุณต้องการรางวัลมากขึ้น คุณสามารถเติมบัตรอีเวนต์ได้ แต่ครั้งนี้ราคาจะถูกลงเพราะเป็นมินิดาวเด่น ราคาบัตรอีเวนต์จะอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ คุณสามารถเติมและสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆ โดยใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกม แก้วแนะนำให้เติมที่เว็บ Supercell Store เพราะเติมที่นี่จะได้ของแถมด้วย ขอบคุณทุกท่านที่ใจดี สนับสนุนแก้วมาตลอด สายเติมจะได้รับน้ำดำ ห้าหมื่น หยด เหรียญซูเปอร์ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญ และได้รับไอเทมเวทมนต์ดังนี้ น้ำยาทรัพยากร สี่ ขวด รูน้ำม่วง รูนทองคำ และรูน้ำดำ อย่างละหนึ่งชิ้น หากบ้านของคุณยังไม่ตัน การเติมบัตรอีเวนต์ถือว่าคุ้มมากๆครับ เมื่อคุณสะสมน้ำแข็งก้อนครบ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ ก้อน จะมีเส้นทางโบนัสให้คุณทำอีก สาม ขั้น แต่ละขั้นทำสำเร็จจะได้เหรียญซูเปอร์ หนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญ ขั้นแรกต้องสะสมน้ำแข็งก้อนอีก ห้าร้อยห้าสิบ ก้อน ขั้นที่สองต้องสะสมน้ำแข็งก้อนอีก ห้าร้อยห้าสิบ ก้อน และขั้นสุดท้ายนะครับ ขั้นที่สามต้องสะสมน้ำแข็งก้อนอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก้อน รวมคุณจะได้เหรียญซูเปอร์จากเส้นทางโบนัส สามร้อยเก้าสิบ เหรียญ สรุปสายฟรีจะได้เหรียญซูเปอร์ทั้งหมด เก้าร้อยสี่สิบ เหรียญ สายเติมจะได้เหรียญซูเปอร์ทั้งหมด สองพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญมาดูของที่เราแลกได้กันบ้างนะครับ มีของสะสมให้แลก สาม ชิ้น ราคาชิ้นละ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญ อันแรกนะครับก็เป็นประตูพอท่านวิบวับ อันที่สอง หีบหน้าฟัด และอันที่สามครับรูปปั้นเรื่องเล่า นี่คือของสะสมเก่าเอามาให้แลกครับ มี skin เก่าให้แลก สาม skin skin ละ สอง พันสองร้อยห้าสิบ เหรียญ ได้แก่ skin ที่หนึ่ง ราชันแชมเปี้ยน skin ที่สอง ราชินีแชมเปี้ยน และ skin ที่สาม ผู้คุมแชมเปี้ยน มีทรัพยากรให้แลกแลกได้อย่างละ แปด ครั้ง ครั้งละ ห้าร้อยสิบห้า เหรียญ อย่างแรกเลยก็คือทองคำ สามล้านเหรียญครับ น้ำม่วง สามล้านหยดนะครับ แล้วก็น้ำดำ สองหมื่นห้าพัน หยดครับ ส่วนตัวแก้วมองว่าไม่ควรแลกเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะไปปล้นทรัพยากรได้นะครับ และตอนนี้ก็มีการปรับเปอร์เซ็นต์การได้ทรัพยากรนะครับทำให้เราสามารถที่จะปล้นได้เยอะขึ้นนะครับ แก้วมองว่าการแลกทรัพยากรนะครับเป็นอะไรที่ไม่คุ้มค่าเลย เอาเหรียญไปแลกอย่างอื่นคุ้มกว่าครับ มีรูนทองคำให้แลกหนึ่งชิ้น ราคา สามพันหนึ่งร้อย เหรียญ ซึ่งแก้วไม่แนะนำให้แลกนะครับ มันแพง เอาไปแลกอย่างอื่นดีกว่า มีน้ำยาทรัพยากร ซุปเปอร์น้ำยา แหวนกำแพง ผู้เห็นสิ่งกีดขวาง น้ำยาวิจัย และน้ำยาการฝึกให้แลก น้ำยาไหนที่คุณได้ใช้นะครับ แก้วมองว่าแลกได้เลยนะครับ ค่อนข้างคุ้มเลย และมีของตกแต่งบ้านแคนให้แลกสองชิ้น ชิ้นละ ห้าร้อยสิบห้า เหรียญนะครับ สายฟรีแลกได้ หนึ่งชิ้นเนาะ ได้แก่หลังคาบ้านแคน และของตกแต่งบ้านแคน สุดท้ายมีทรัพยากรให้คุณแลกนะครับ ได้แก่น้ำม่วง เก้าพัน หยด และทองคำ เก้าหมื่น เหรียญ เอาไว้แลกเวลาที่เหลือเศษเหรียญครับ และนี่คือข้อมูลอีเวนต์มินิดาวเด่นที่จะเริ่มในวันพรุ่งนี้เวลาบ่ายสามโมงตรง แก้วมองว่าเราก็เล่นปกติเลยนะครับปล้นปกติเลย อาจจะเพิ่มก๊อปปี้รับลวงเข้ามาในสูตรนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะได้รับโบนัสมากขึ้น ยังไงก็ทำอีเวนต์เสร็จแน่นอนครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องแก้วกล้า อย่าลืมกดนะครับ หากมีข่าวเด็ดในเกม Clash of Clans แก้วจะนำมาเล่าให้ฟังก่อนใคร แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ